บทที่ 4216 เฟยชานไห่ถามด้วยความประหลาดใจว่าซอโซไมเอกงองูเปิงคือใครแม่บ้านอธิบายอย่างเร่งรีบ ว่าซอโซไมเอกงองูเปิงเป็นหัวหน้าทีมธุรกิจของเราและคุณพูดเมื่อวานนี้ว่าคุณต้องการซื้อสายการบินคองคอร์ดและเขาเป็นหนึ่งในคนที่รับผิดชอบในการจับคู่ เฟยชานไห่ขมวดคิ้วและถามว่าเขาต้องรายงานเบาะแสอะไรกับฉันบ้างหากคุณได้รับสายการบินคอนคอคุณจะปล่อยให้ผู้รับผิดชอบการจัดซื้อเจรจาต่อรองราคาโดยตรงและคุณไม่จำเป็นต้องรายงานให้ฉันด้วยตนเอง พ่อ บ้านส่ายหัวและพูดว่าข้าแต่พระเจ้าซอโซไมเอกงองูเผิงบอกว่ามันเป็นเงื่อนงาที่เกี่ยวข้องกับนายน้อยฮาหยาง โอ้เมื่อเฟยชานไห่ได้ยินเรื่องนี้เติ้งชีก็ยกคิ้วขึ้นและเบลอออกมาว่าเขาอยู่ไหนให้เขามา พ่อบ้านพูดอย่างคึกคักว่ามัน อยู่ที่ประตูฉันจะพาเขาเข้ามาสักครู่ต่อมาซอโซไมเอกงองูเปิงผู้ รับผิดชอบธุรกิจวิ่งเหยาวะเข้าไปในการศึกษา ทันทีที่เขาเห็นเฟยชานไห่และเฟยซือบินเขาก็ก้มหน้าก้มตาก็ราบลงอย่างรวดเร็วและพูดว่านายเก่านายใหญ่เขาชื่อซอโซไมเอกงองูเปิงและข้ามาจากทีมธุรกิจ เฟยชานไห่ขัดจังหวะเขาโดยตรงและถามด้วยเสียงเย็นชาว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีเงื่อนงาเกี่ยวกับฮาหยางรีบพูด ซอโซไมเอกงองูเปิงรีบกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีข้ารับใช้อยู่รอบตัวนายน้อยข้าคิดว่านางดูจะสงสัยเล็กน้อยคิ้วของ เฟยชานไห่ย่นและเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซอโซไมเอกงองูเผิงอธิบายว่าใช่เมื่อคืนคุณสั่งให้เราหาสายการบินคองคอร์ดผมรีบสื่อสารกับครอบครัวในฝรั่งเศสเพิ่งเจอหวังหยวนหยวนแล้วนัดหมายกับเธอเพื่อไปลาสเวกัสในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อเธอถามผมเป็นพิเศษว่าผมทำอะไรทางโทรศัพท์ดึกมาก ผมบอกว่าผมช่วยคุณซื้อสายการบินคองคอร์ดแล้วเธอก็ถามผมว่าสายการบินคองคอร์ดคืออะไร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซอโซไมเอกงองูเปิงก็ตบตัวเองอย่างเร่งรีบและพูดอย่างประหม่าว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ตานีปากข้าที่ไม่มีประตู ในเวลานั้นฉันคิดว่าเธอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตระกูลเฟยดังนั้นความรู้สึกของความลับก็เพิ่มขึ้นนอย่างฉับพลันและฉันพูดในการผ่านว่าคุณส่งคนไปญี่ปุ่นแต่เครื่องบินธรรมดายาวเกินไปดังนั้นฉันจึงต้องซื้อสายการบินคองคอร์ดแต่มั่นใจได้เลยว่าฉันไม่ได้บอกว่าคุณส่งใครไปญี่ปุ่นปล่อยให้สิ่งที่คุณจะทำเมื่อคุณส่งคนไปญี่ปุ่น เฟยชานไหคารามอย่างใจร้อนพูดประเด็น ซอโซไมเอกงองูเปิงกลัวและรีบพูดว่าประเด็นโฟกัสประเด็นคือหวังหยวนหยวนเธอไม่รู้หรอกว่าคุณส่งอะไรไปญี่ปุ่นทำอะไร แต่เธอถามฉันในเวลาที่คุณส่งคนไปญี่ปุ่นคือหานินจาฉันรู้สึกผิดเล็กน้อยในเวลานั้น แต่ฉันไม่สามารถพูดได้ว่ามีอะไรผิดปกติจนกระทั่งตอนนี้ฉันได้ยินว่าคนที่คุณส่งไปญี่ปุ่นประสบอุบัติเหตุจากนั้นฉันก็เห็นวิดีโอที่ปล่อยโดยนินจาอิกะญี่ปุ่นและทันใดนั้นก็จำได้ว่ามีอะไรผิดปกติ ด้วยเหตุนี้ ซอโซไมเอกงองูเปิงจึงพูดต่ออย่างมั่นคงว่าข้าแต่พระเจ้านางหวังหยวนหยวนเป็นแม่บ้าน และนางก็เข้ามาจากข้างนอกในเวลานั้นแล้วนางจะรู้เกี่ยวกับนินจาได้อย่างไรดังนั้นฉันจึงสรุปว่าเธอจะต้องจงใจพยายามทดสอบฉันและพยายามขอคำจากฉันมันต้องมีอะไรผิดปกติกับผู้หญิงคนนี้แน่ๆบางทีเธออาจจะแยกตัวจากการลักพาตัวนายน้อยฮาอย่างไม่ได้ เมื่อ เฟยชานไห่ได้ยินสิ่งนี้เติ้งชีชิงเจี้ยนก็ระเบิดออกมาและเบลอออกมาว่าการป้องกันทั้งกลางวันและกลางคืนโจรในครอบครัวยากที่จะปกป้องหลังจากพูด เช่นนั้นเขาก็จ้องมองพ่อบ้านและคำรามมาอย่างโกรธแค้นไปและจับกุมหวังหยวนหยวนเพื่อพบฉัน ในเวลานี้หวังหยวนหยวนหยวนรับใช้ที่ด้านข้างของแม่ของเฟยฮาหยาง อย่างไรก็ตามวันนี้เธอมักจะขาดสติไปเล็กน้อย เหตุผลของการขาดสติของเธอคือหวานใจของเธอนายน้อยชื่อดังเฉียวเฟยหยุนเฉียวในซีแอตเทิลได้ระเหไปตั้งแต่เธอส่งข้อความถึงเขาเมื่อคืนนี้ เธอไปที่วิลล่าที่เชียวเฟยหยุนอาศัยอยู่เชียวเฟยหยุนได้หายไปแล้วเธอก็ยังคงโทรและส่งข้อความเชียวเฟยหยุนแต่โทรศัพท์ยังคงแจ้งให้อีกฝ่ายปิดและข้อความก็เหมือนหินจมลงไปในทะเล การหายตัวไปอย่างกระทันหันของหวานใจของเธอทำให้หัวใจของหวังหยวนหยวนหายไปอย่างกระทันหัน เธอยังมีภาพลวงตาว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเธอกับเฉียวเฟยหยุนเป็นเพียงความฝันที่สวยงาม อย่างไรก็ตามนาฬิการิชาร์ดมิลเลอร์ในกระเป๋าของเธอมีมูลค่าหลายสิบล้านเป็นเรื่องจริงมือสองของนาฬิกาได้รับการตีไม่หยุดราวกับว่าจะเตือนเธอว่าทุกอย่างก่อนที่จะไม่ใช่ความฝัน แต่ด้วยวิธีนี้เธอมีความกังวลใหม่ในใจของเธอและเธอกลัวว่าเชียว FEIYUN ได้ละทิ้งตัวเองในการปลอมตัว แม้ว่าชิ้นส่วนของริชาร์ดมิลเลอร์ที่เชียวเฟยหยุน ให้เธอก็มีมูลค่ามากเช่นกันเมื่อเทียบกับชีวิตของยายที่ร่ารวยในอนาคตเธอไม่ได้ใส่ใจกับนาฬิกาเลย บทที่ 4217 เช่นเดียวกับที่เธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้พ่อบ้านรีบวิ่งเข้าไปกับหัวหน้าแม่บ้านและบอดี้การ์ดหลายคน แม่บ้านพูดกับภรรยาของเฟยซือบินว่าท่านหญิงใหญ่ข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนรับใช้ของท่านและโปรดอภัยให้ข้าด้วยภรรยาของ เฟยซือบินรู้ว่าแม่บ้านมีอาณามากในตระกูลเฟยและต้องมีบางสิ่งที่สากันในการตามหาคนรับใช้ของเขาในครั้งนี้เธอจึงพยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าคุณช่วยไปเข้าห้องน้าด้วย แม่ บ้านขอบคุณเขาจากนั้นหัวหน้าแม่บ้านที่อยู่ถัดจากเขาชี้ไปที่หวังหยวนหยวนและพูดว่านั่นคือเธอ นางคือหวังหยวนหยวน ในเวลานี้คนรับใช้คนอื่นๆในห้องกำลังสั่นด้วยความประหม่าและในความเห็นของพวกเขามันจะไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพ่อบ้านที่จะมาอย่างก้าวร้าว แต่มีเพียงหวังหยวนหยวนเท่านั้นที่ไม่คิดเช่นนั้นเธอยังคิดว่านี่ต้องเป็นเจ้าชายชาร์มมิ่งของเธอเองที่จะไถ่ถอนตัวเอง บางทีหลังจากเดินออกจากห้องนี้คงอีกไม่นาน ก่อนที่เธอจะเป็นคุณนายโจ ครั้งต่อไปเมื่อเขากลับไปที่ตระกูลเฟยในฐานะนางเฉียวผู้รับใช้ของตระกูลเฟยรวมถึงแม่บ้านใหญ่ของตระกูลเฟยจะต้องเคารพตัวเอง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอพูดอย่างตื่นเต้นว่า ฉันหวังหยวนหยวนแม่บ้านคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันหรือไม่ พ่อ บ้านจ้องมองเธอและพูดกับบอดี้การ์ดข้างๆเขาว่าพาเธอไป บอดี้การ์ดทั้งสองรีบวิ่งไปข้างหน้าทันทีคว้าสองแขนของหวังหยวนหยวนอย่างคร่าวๆแล้วพาเธอออกไป หวังหยวนหยวนพยายามดิ้นรนอย่างโกรธแค้นเจ้ากำลังทำอะไรมันทำร้ายฉันไหมถ้าคุณทำร้ายผมจริงๆคุณจะรับผิดชอบได้ไหม แน่ บ้านมาและตบหน้าเธออย่างดุเดือดดูอย่างโกรธแค้นกินของทั้งภายในและภายนอกฉันไม่รู้ว่าจะกลัวอย่างไร แต่ฉันกล้าที่จะตะโกนอย่างเปิดเผยที่นี่ดูว่าชายชราทำความสะอาดอย่างไรหลังจากที่คุณ หลังจากหวังหยวนหยวน ฟังคนทั้งปวงก็กลัวและไม่สามารถพูดได้ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมชายชราต้องทำความสะอาดหลังจากตัวเอง ชายชราเป็นเจ้าของตระกูลเฟยทั้งหมดเขาเป็นแม่บ้านเล็กๆของตระกูลเฟยมีความแตกต่าง108,000 ไมล์ตรงกลางเขาไม่มีโอกาสได้เห็นชายชรามากมายเขาจะโกรธเคืองได้อย่างไร หวังหยวนหยวนหยวนถูกพาตัวไปศึกษาครั้งใหญ่ของเฟยซานไห่โดยตรง ทันทีที่บอดี้การ์ดทั้งสองวางเธอลงเฟยชานไห่ก็จ้องมองหวังหยวนหยวนและถามด้วยเสียงแหลมคมว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าฉันจะส่งคนไปญี่ปุ่นเพื่อตามหานินจาผู้สิ หวังหยวนหยวนหยวนกลัวโมเมนตัมของเฟยซานไห่และต้องการบอกความจริงทันทีแต่เธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักครู่นายน้อยเฉียวได้สั่งข้าสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่บอกใครแม้แต่พ่อแม่ของฉันนี่เป็น เรื่องของอนาคตของเราสองคนเกี่ยวกับความสุขตลอดชีวิตของฉันและข้าไม่สามารถทำให้นายน้อยเฉียวผิดหวังได้อย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหยวนหยวนก็รีบพูดว่าผมเพิ่งพูดไปแบบสบายๆ ท้ายที่สุดนินจาญี่ปุ่นมีชื่อเสียงมากเสมอ เฟยซือบินเห็นว่าหวังหยวนหยวนปฏิเสธมันในเวลานี้จริงๆและเขาไม่สามารถกลั้นหายใจได้เลยเขารีบวิ่งไปข้างหน้าและดุโกหกฟังนะผมไม่ฆ่าคุณ หลังจาก พูดเช่นนั้นเขาเตะที่ท้องของหวังหยวนหยวนบินตรงหวังหยวนหยวนคว้าลงล้มลงบนพื้นอย่างหนักและเลื่อนไปข้างหลังเป็นเวลาหลายเมตร เมื่อเฟยซือบินต้องการรีบวิ่งขึ้นและตีต่อไปเขาก็เห็นว่ามีนาฬิกาพิเศษอยู่บนพื้นซึ่งหลุดออกมาจากกระเป๋าของเขาเมื่อหวังหยวนหยวนถูกเตะมากกว่าเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นทันทีที่เขาหยิบนาฬิกาขึ้นมาเขาก็จับตามองมันและอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วริชาร์ดมิลเลอร์ซอง เพ่ง ด้านข้างเป็นแฟนตัวยงของริชาร์ดมิล LER และเขายังซื้อนาฬิการะดับเริ่มต้นของริชาร์ดมิล LER หลายเรือนดังนั้นเขาจึงจดจารูปแบบของนาฬิกาเรือนนี้ได้อย่างรวดเร็วซึ่งกลายเป็น M056 เขาตระหนักทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติกับหวังหยวนหยวนหยวนนี้ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่านายใหญ่หนุ่มนี่คือ M056 ของริชาร์ดมิลเลอร์หากจำไม่ผิดก็จำกัดอยู่แค่10 คนในโลกราคาตลาดอย่างน้อย3หรือ4ล้านเหรียญสหรัฐและไม่มีตลาด เฟยซือบินฟังและทันใดนั้นก็จ้องมองหวังหยวนหยวนด้วยน้าตาคลอและถามว่าพูดคุณเป็นแม่บ้านคุณจะมีนาฬิการาคาแพงเช่นนี้ได้อย่างไร